เริ่มนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนเข้ามาดูไลฟ์หรือยัง เข้ามายัง เข้ามายัง วันนี้นะคะ วันนี้มุกขโมยรถแม่มา วันเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่ ก็เลยคิดว่า อยากจะหาของขวัญให้แม่ เพราะว่าจริงๆ มุกเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้แม่สักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าทำงานเยอะ ก็เลยคิดว่า จะหาของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แม่ ก็เลยคิดว่าเออจะเอาอะไรดี เราก็เลย คิดว่า เอารถมาดูดีกว่า ว่าแบบเป็นยังไงบ้าง เพราะแม่มุกก็เป็นคนไม่ค่อยเอารถเข้าศูนย์เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะมาเช็คสภาพรถให้ค่ะ ก็วันนี้มุก จองตรวจเช็ครถนะคะ ผ่านแอป FIT_Auto ไว้ ง่ายมากๆเลย มีการตรวจเช็ค สามสิบห้า รายการ คือจริงๆรถเราไม่ตรวจเช็คกันเยอะขนาดนั้นเลย อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้ว FIT_Auto จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จอดนี่แล้วกัน ไม่รู้จะยังไงนะคะ เพราะเราจองออนไลน์ เดี๋ยวเรา ลองดูดีกว่าว่า จะมีพี่ออกมารับไหม ลืมลืมดับเครื่อง เอาละค่ะ นี่นะคะ มาถึงแล้วค่ะ FIT_Auto ค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจเช็ครถของแม่กันนะคะ
สวัสดีครับผมมุกดานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวผมโอ๊ตนะครับพอดีวันนี้ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรื่องของรถเบื้องต้นด้วยนะครับพอดีวันนี้เช็คจากระบบก็มีการจองมามีการตรวจเช็คห้ารายการไม่ทราบว่ามีปัญหาให้ คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม
จริงๆก็ไม่มีค่ะ ตัวมุกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถ แต่ว่าเอาเป็นว่าให้ให้มันทุกอย่างมันปลอดภัย
โอเค ได้เลยครับได้เลยงั้นไม่ยากเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานผมเข้าช่องเข้าของสักครู่
ค่ะ ได้
แล้วเราเชิญไปลองดู
ไปลอง เอาเข้าช่องทาง อะไร
จริงๆเกริ่นนิดนึงว่าการตรวจเช็ครถยนต์สามสิบห้ารายการก็เหมือนเราตรวจเช็คสุขภาพ
ค่ะ
คือเราจะดูปัจจุบันว่าปัจจุบันเนี้ย เหมือนเราสุขภาพเป็นอย่างไรแล้วก็ forecast ไปอนาคต บางทีรถถ้าเกิดว่าเริ่มมีปัญหาถ้าเราแก้ไขได้ทันท่วงทีเนี่ยมันก็จะลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายลดปัญหาที่อาจจะเกิดกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้ด้วย
อ๋อถ้าอย่างนั้นปีหนึ่งอย่างน้อยเราก็ควรจะ ครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ก็อาจจะเป็นตามแบบว่าระยะเปลี่ยนถ่ายทุกๆหมื่นกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับควรมาหรือหกเดือน
หมื่นกิโล
ใช่
หนูขับยังไม่เคยถึงเลยอ่ะสี่ปีแล้ว
อาจจะเป็น หกเดือนแทนหกเดือนอาจจะควรจะเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเราตรวจสุขภาพนะครับ
อ๋อโอเค ได้มันก็จะดีไปเรื่อย
ยิ่งเราใช่ จริงๆแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับโปรแกรมตรวจเช็คห้ารายการเนี่ยถ้าเกิด แฟนคลับที่ดูทาง
พิมพ์คำว่าพูดดัง
ไอจี Live
พูด
จะดูไปด้วยแล้วก็ลองตรวจเช็ครถบ้านเองไปด้วยก็ได้
อ่าถือว่าทุกคนก็จะได้ความรู้ไปด้วยคือจริงๆอ่ะมุกว่าแฟนคลับน่าจะมีถามเยอะแหละทุกคนน่าจะมีแบบข้อสงสัยในใจว่าอันนี้ดูยังไงอันนั้นดูยังไงเดี๋ยววันนี้เรามีพี่โอ๊ตค่ะเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตบอกทุกอย่าง
พูดดัง
ได้เลยจริงๆแล้วไม่ได้ยากด้วยนะครับเป็นการตรวจเช็คได้เบื้องต้นเองที่บ้านทำได้เลย
จริงเหรอพี่
ใช่
ตรวจยังไงพี่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละ step ดูจากภายนอกก่อน
เอาละ แป๊บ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 
โอเคค่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวเราไปดูที่ระบบส่องสว่างกับระบบไฟสัญลักษณ์
สว่าง
ใช่
สว่าง
ใช่เดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูกัน อ่านี่ตอนนี้น้องกำลังตรวจเช็คนะครับ
ไปสูง เลี้ยวนะครับเลี้ยว
โอเค
ซ้ายขวา ตัดหมอกหน่อยตัดหมอก
จะเห็นได้ว่าอ่ะ ระบบส่องสว่างก็คือระบบไฟนั่นเองที่เราใช้ในการ
โอเค
ขับรถบนท้องถนนพื้นฐานบางทีเราใช้รถแล้วเราไม่เห็นว่าไฟด้านหน้าไฟท้ายเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับ
อ่าโอเค
อ๋อ
หรือไฟสัญลักษณ์เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผู้ใช้ถนนเขาเห็นเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการตรวจเช็คนะครับอ่ะอย่างนี้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมอาจจะให้ลองคุณมุกดาลองดูไฟด้านหลังมากนะครับ
ได้
ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับนิดนึงจริงๆแล้วพื้นที่ปฏิบัติการตรงนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่
เดี๋ยวให้เขาดู
safety
ค่ะ
เพราะว่า จะมีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงอะไรต่างๆแต่วันนี้คือ Exclusive เรามีการเตรียมกับทีมงานว่าอย่างนี้วันนี้อยากจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของการตรวจเช็คสามสิบห้ารายการก็เลยให้น้องมุกดาเข้ามาดู กับ Insight เลยเป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ ดีดีมากๆเลยแหละแต่จริงๆอ่ะมุกเป็นคนที่แปลกมาก
อ่า ครับ
ชอบดูไฟผิดบางทีเปิดไฟสูงอ่ะ
อ๋อ
คิดว่าไฟธรรมดาตลอดเลยคือแบบงงงงตัวเองเหมือนกันไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็น
อ๋อ อ่าใช่อันนี้อันนี้อาจจะต้องศึกษาคู่มือการทดสอบนิดนึงเพราะว่าบางที
พี่มันเหยียบที่หนูไงพี่ไม่ได้อยู่ที่รถ
บางทีใช่ใช่บางทีเราเปิดไฟสูงเนี่ยคนที่ขับมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมีปัญหากัน
หนูโดนด่าบ่อยมากพี่เขาจะตบปั๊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 บหนูก็แบบ
อ๋อ อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับอ่าอย่างกรณีไฟหลังอ่าอย่างนี้เป็นไฟเบรกโอเคปกติ
เออ
อ่าไฟสัญญาณเลี้ยวซ้ายปกตินะครับ เลี้ยวขวาปกติ อ่า
รถหนูน่าจะเบรก
อ่านี่คือสัญญาณไฟถอย
ฮะ
อ่านี่คือไฟ ดี อาร์ ไฟถอย
มันเหมือนเบรกเลยพี่
ใช่แต่มันจะเป็นอีกแบบขอโทษที สัญลักษณ์บอกด้านข้างนะครับก็อยู่ตรงนี้
ไหน
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะสติ๊กเกอร์สีขาวๆ
อ๋อ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า เขาบอกว่าล้อหน้าต้องเติมสามสิบสองล้อหลังต้องเติมสามสิบสองหน่วยเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ เมื่อกี้น้องเขาวัดเกจอยู่แล้วเขาก็จะถ้าถ้าไม่ ยางอ่อนไปเราก็จะเติมให้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ลมยางที่เราใช้เนี่ย ไม่ใช่ลมยางธรรมดานะครับ เป็นลมยางไนโตรเจน
มันช่วยยังไงพี่มันทำให้
ไนโตรเจนก็คือด้วยความที่อันที่หนึ่งโมเลกุลไนโตรเจนเนี่ยจะใหญ่กว่าลมยางธรรมดา เพราะฉะนั้นการรั่วซึมจะน้อย
อ๋อ
อ่าพอรั่วซึมน้อยดียังไง ดีตรงที่ มันจะรักษาสภาพยางได้นานขึ้น นึกออกไหมคือยางถ้าเกิดว่ามันรักษาสภาพยางได้นานๆอายุยางมันจะยาวนาน ดีกว่าที่แบบเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อน
แล้ว ในกรณีที่มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ไอ้ที่มันที่เติมตามปั๊มอะที่ที่เราเติมด้วยตัวเอง
ครับ อ่า
มันก็เป็นไฮโดรเจนหรือเป็น
อันนี้เป็น เป็นลมยางธรรมดา ใช่ใช่แต่วิธีการคือเราต้องมาเปลี่ยนถ่ายเป็นลมยางไนโตรเจนก่อน ถามว่าเราใช้ไนโตรเจนไปเติมลมยางธรรมดาได้ไหมก็ทำได้เหมือนกัน มันเพียงแต่ว่าก็จะสูญเสียคุณสมบัติของไนโตรเจนไปเท่านั้นเอง
ไง
ใช่
ไม่ยุติธรรมอะทำไมมันผสมไม่ได้พี่
คือคือมันก็จะมีเรื่องของใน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 ยางเนี่ยก็จะมีทั้งออกซิเจนทั้งไนโตรเจน เพียงแต่ว่าถ้าใช้ไนโตรเจนเนี่ยมันจะเป็นไนโตรเจนประมาณสัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่าแต่ถ้าเกิดลมยางทั่วไปมันจะมีออกซิเจนผสมด้วย ซึ่งมันอาจจะมีน้ำมีอะไรผสมข้างในนั้นด้วย อ่าเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็ลองใช้เป็นไนโตรเจนดูนะครับ มันจะช่วยยืดอายุการใช้
จกทั้งบานแล้วเราก็มองเห็นรถเรา คือ มันดูมีความปลอดภัยสูงนะเพราะว่าแบบ เราสามารถเห็นรถตัวเองได้จริงๆถ้าคนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะใครมีเรื่องอยากจะถามมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับรถถามมาได้เลยค่ะเดี๋ยวมุกเนี่ยจะเป็นตัวแทนไปถามพี่เขาให้เองค่ะ เดี๋ยวดูเองก็ได้ในนี้ ยังไม่มีใครถาม น้องมุก น่ารักจังมันไม่ใช่คำถาม ขอ สงสัยต้องมีคนขับรถจริงๆถ้ามีใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอยากเจอพี่ตัวจริง มาที่ FIT_Auto นะคะถ้าพี่ยังอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เพจชื่ออะไรคะชื่อ FIT_Auto ค่ะเข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า FIT_Auto ค่ะ บวงสรวงเมื่อเช้าเป็นยังไงก็ ก็ดีค่ะเป็นละคร เป็นละคร คือต้องบอกว่าโซ่เวรีเป็นละครที่ พลิก character มากๆก็อยากให้ทุกๆคนติดตามกันเยอะๆนะคะบวงสรวงเมื่อเช้าก็ เป็นฤกษ์ดียามดีฝนไม่ตกค่ะ กลัวมากเมื่อเช้าอ่ะกลัวว่าฝนจะตกเพราะว่าแบบมาตั้งแต่หกโมงแล้วก็แบบฝนแบบ เป็นปอยเล็กๆอ่ะกลัวบวงสรวงไม่ได้ สูงเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ล้อเล่นสูงเตี้ยกว่านั้นอ่ะสักไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไปเดาเองค่ะ ทานข้าวหรือยังยังไม่ ยังไม่ได้ทานเลย ช่วงนี้ไดเอทค่ะ เสร็จงานไปไหนต่อ ก็ไปช่องต่อค่ะเดี๋ยวมีอัดรายการต่อค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ ที่ ร้านชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ร้านมันคือคือคือ FIT_Auto ค่ะมันเออมัน มันเป็นศูนย์ศูนย์ดูแลรถค่ะมันมันมันคือ FIT_Auto มันมันไม่ใช่ร้านนะคะ มีตรงนู้นนู้นเป็นร้านคาเฟ่ค่ะ ค่ะก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าสำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะคะก็สามารถเข้าไปในเพจ FIT_Auto นะคะแล้วก็เลื่อนหาภาพมุกนะคะแล้วก็พิมพ์ใต้รูปว่า FIT_Auto ของขวัญวันแม่คุณมุกดาค่ะแค่นี้ก็รอลุ้นรับ gift voucher นะคะสองร้อยท่านแรกเท่านั้นค่ะ แต่รถเราก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละเพราะว่าที่นี่เขาทำงานไวนะเพราะก่อนหน้านี้มุกเคยเอารถอีกคันหนึ่งมาก็ แป๊บเดียวนะประมาณ ถ้าแบบไม่มีคิวอะนะจะแบบเร็วมากๆประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีโดยประมาณใช่ โสดไหมครับ โสดจ้า ชอบเสียงวันนี้
ขออนุญาตนะครับ
คะ
อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญเชิญทางนี้
เออพี่พี่โทษ เรียบร้อยแล้วล่ะคะเห็นไหมบอกแล้วว่าที่เนี่ยเขาทำงานไว
อ่า
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พี่หนูเตรียมเงินมาทั้งหมด
เดี๋ยวผม
ห้าพันบาทถ้วน
อ๋อเหรอฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ จากการตรวจเช็คนะครับ ทุกอย่างตอนนี้คือปกติดีนะครับ มีปัญหาอะไรก็มีเบื้องต้นมีการเป่ากรองอากาศให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการเติมน้ำยาฉีดกระจกให้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือรอบหน้าก็คือควรจะเข้ามาเช็คระยะที่รอบที่ หมื่น กิโลนะครับ เป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เริ่มต้นถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสังเคราะห์แท้ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้า แปดร้อยเก้าสิบ บาทจะมีแถมฟรีไส้กรองด้วย
คืออันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ที่แนะนำไปเริ่มต้น นะฮะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งอีกทีหนึ่งในในอีก รอบเช็คระยะหมื่นโลนะครับ
รอบใหม่
ก็วันนี้ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ ฟรีศูนย์บาท
เฮ้ย
ใช่
พี่ล้อเล่นปะเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นอะไรเลยนะ นี่คือเราบริการทุกคนเท่าเทียมเลยครับ
เฮ้ยหนูไม่ต้องเกรงใจนะพี่หนูหนูหนูจ่ายได้หนูโอเคนะ
อ่าไม่เป็นไรนี่คือคือเราบริการให้เรามีการตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมีน้องโทรแจ้งนะครับ ว่าจะมีการเข้ามานัดหมายในการตรวจเช็คเพิ่มเติม นะครับแล้วก็ถ้ารอบหน้าเข้ามาใช้บริการเรามีการสะสมคะแนน
ได้
Blue Card สองเท่าด้วย
อ่ะแล้วรอบนี้ได้ไหมพี่
รอบนี้ยังไม่มีการใช้บริการครับก็ไม่น่าจะได้
โถ พี่
<laughs> จริงๆแล้วจริงๆแล้วอย่างอย่างมาที่
ได้
FIT_Auto เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการคาเฟ่อเมซอนก็ได้นะอ่าระหว่างนั่งรอใช้อเมซอนอะไรอย่างเงี้ยไปทานไก่เท็กซัสก็ได้ เพราะว่าจะบอกว่าคะแนนที่สะสมที่
อืม
FIT_Auto เนี่ยสามารถไปแลกเป็นส่วนลดได้เหมือนกัน ผ่านบัตร Blue Card ก็เลยแนะ
ยังไม่เคยใช้เลยแต่
ใช่ก็เลยแนะนำว่า
จริงๆอ่ะมีมีแต้มมาตลอดแต่ยังไม่เคยใช้
โอ้เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เพราะว่ายิ่งถ้าคนมีบัตร Blue Card เนี่ยก็สามารถที่จะมาสะสมที่นี่คะแนนคูณสองและเอาไปแลกเครื่องดื่มอเมซอนเอาไปทานไก่ย่างเท็กซัสเออไก่ทอด Texas Chicken อะไรอย่างเงี้ยก็ คุ้มค่าไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ได้
แต่ว่าขอให้รอบหน้าเข้ามาตรวจเช็คเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีน้องโทรแจ้งประมาณนี้
ได้ค่ะยินดีมากๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ไม่คิดว่าแบบจะไม่มีค่าใช้จ่ายขนาดนี้ก็
ยินดีครับยินดีครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะก็สำหรับแฟนๆ ทุกๆ คนนะคะที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้หลังจากจบไลฟ์สามารถเข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า FIT_Auto นะคะใน Facebook แล้วก็เลื่อนหารูปมุกนะคะแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้ภาพว่าของ FIT_Auto ของขวัญวันแม่คุณมุกดาค่ะเท่านี้ก็รอรับ gift voucher จากทาง FIT_Auto นะคะสองร้อยท่านแรกเท่านั้นค่ะ
ผมขออนุญาตฝากร้านเพิ่มเติมได้ไหมครับยังไงฝากติดตาม
ได้
Facebook ของของทาง FIT_Auto หน่อยละกัน เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยางสามแถมหนึ่งด้วยก็มีเหมือนกัน
ยังสามแถมหนึ่ง
ซื้อสามเส้นแถมหนึ่งเส้น แปลว่าถ้าสมมติเราซื้อหกเส้นก็แถมแถมสองเส้น
ของอะไรพี่ของของทุกยี่ห้อเลยเหรอ
ก็มีเดี๋ยวลองสอบถามเข้ามายี่ห้อก็ก็คือมีหลากหลายนะครับ
อ่า
สอบถามเข้ามานะครับ เป็นโปรโมชั่นยางสามแถมหนึ่งนะครับ
ดีงามพระรามแปด
ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยครับผม
ได้ค่ะ
ฝากร้านครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปส่งที่รถครับครับ
ได้เลยค่ะไปไปที่รถ รถ ทางนี้แหละ เสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็ววันนี้ คือจริงๆอ่ะมุกว่ามาอย่างเงี้ยสะดวกเวลาบางทีเราไปศูนย์นะมันต้องจองคิวนานมากๆมุกรู้สึกว่าการมาที่เนี่ยมันเป็นการล่นเวลาประมาณนึงเลยทำให้เราแบบ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นรวดเร็วแล้วก็สะดวกกับเรามากๆก็อยากฝากทุกๆคนไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเอารถมาซ่อมหรืออะไรแบบนี้ก็ลองมาที่ FIT_Auto กันได้เลยนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบาย